สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ครับก็วันนี้นะครับผมจะมาอัปเดตกันนิดนึงนะครับผมอัปเดตเกี่ยวกับอ่าเจ้านี่เลยนะครับ เจ้าแอปตัวนี้เลยครับผม ก็สำหรับอ่าเพื่อนๆคนที่เล่นอยู่นะครับผมก็ดูสักแป๊บนึงนะครับผมจะได้เข้าใจจะได้รู้นะครับผมว่าแอปตัวนี้ควรเล่นต่อหรือจะหยุดนะครับหรือว่ามันจ่ายหรือไม่จ่ายจ่ายยังไงนะครับดูได้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายในคลิปนะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม Money Free นะครับ ก็เพื่อนๆที่เข้ามาดูมาชมใหม่นะครับผมฝากด้วยนะครับผมกดไลค์กระดิ่งให้ช่องด้วยนะครับผมใครกดให้นะครับก็ขอบพระคุณจากใจเลยนะครับผม ก็สำหรับเพื่อนๆที่คอมเมนต์ตามนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับที่คอมเมนต์มานะครับก็ไม่เข้าใจตรงไหนนะครับผมคอมเมนต์ได้นะครับผมผมจะตอบทุกคนนะครับถ้าไม่เข้าใจจริงๆผมจะทำคลิปใหม่นะครับผมผมก็ไม่รอนะครับผมให้ต้องถามมาหลายๆคนนะครับแค่คนเดียวนะครับถามมาผมก็ ทำคลิปใหม่ให้เลยนะครับผมอธิบายให้เข้าใจกันเลยนะครับผมก็ทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับผมนะครับผมสำคัญมากนะครับผมสำคัญนะครับผมไม่อ่า ผมไม่แยกแยะนะครับว่าเสียงนั้นอ่าต้องฟังอันนี้ก่อนนู่นก่อนนะครับ ใครถามไม่เข้าใจไหนผมก็ อ่าเอาคนที่ถามมาก่อนนะครับผมไม่เข้าใจก็ทำคลิปให้เลยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในแอปเลยนะครับผมก็ว่าอ่ามันควรเล่นต่อหรือจะหยุดนะครับ ก็สำหรับแอปนี้นะครับคนที่เล่นอยู่แล้วนะครับก็ เล่นได้นะครับถ้าอยากจะเล่นต่อนะครับแต่ส่วนตัวนะครับผมสำหรับผมนะครับผมไม่เล่นแล้วนะครับ ที่ว่าไม่เล่นนะครับผมสำหรับเจ้าแอปนี้นะครับมันสุ่มจ่ายนะครับผมบอกง่ายๆเลยนะครับผมมันสุ่มจ่ายนะครับสำหรับเพื่อนๆคนที่ถอนครั้งแรกนะครับผมที่ได้รับเงินนะครับเล่นต่อได้อย่างนั้นนะครับแต่คนที่ถอนครั้งแรกแล้วนะครับผม ไม่ได้รับเงินนะครับผมหยุดเล่นเลยนะครับผมเชื่อผมเลยครับผมก็อย่าเล่นต่อเลยนะครับมันไม่จ่ายอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ไม่อ่าไม่ไม่ได้รับเงินครั้งแรกที่ถอนนะครับ ก็ผมผมไม่เคยได้รับสักครั้งนะครับผมก็หยุดเล่นไปเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้นะครับเพื่อนๆก็ถามมานะครับผมก็มาทำคลิปใหม่ให้ดูนะครับ ว่าอ่า อ่าทำยังไงนะครับผมการถอนเงินนะครับว่า ถอนยังไงนะครับเขาบางคนไม่เข้าใจนะครับก็สำคัญนะครับผมสำหรับผมที่เพื่อนๆอ่าคอมเมนต์ถามมานะครับก็เข้ามาดูตรงนี้เลยนะครับ วันนี้นะครับหวังว่าจะใช้เวลาไม่เยอะนะครับก็ถ้าใช้เยอะก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็ การที่เราจะอ่าถอนเงินได้นะครับผมเขาให้ล็อกอินด้วยนะครับผมนี่นะครับแต่ละอ่าดอลลาร์ที่เขากำหนดไว้นะครับมีล็อกอินให้ครบกี่วันกี่วันนะครับเดี๋ยวพาเข้าไปดูนะครับ จะได้หนึ่งวันนะครับผมสามสิบวิดีโอนะครับ ก็สามสิบวิดีโอนะครับผมเท่ากับหนึ่งวันนะครับถ้าเราไม่ดูวิดีโอเลยนะครับจะไม่ได้สักหนึ่งวันเลยนะครับผม จะอ่าล็อกอินได้หนึ่งวันนะครับผมจะมีเลขขึ้นมาเปลี่ยนเลขจากเหมือนของผมนะครับเป็นเลขสิบเอ็ดให้เป็นสิบสองนะครับต้องดูวิดีโอนี่เลยนะครับที่เขาเขียนไว้ด้านล่างนะครับผมศูนย์ทับสามสิบต้องดูวิดีโอให้ครบสามสิบวิดีโอต่อหนึ่งวันนะครับ อ่าเมื่อครบสามสิบวิดีโอนะครับเขาจะคิดเป็นหนึ่งวันให้เรานะครับผมนั่นแหละครับผมที่ล็อกอินได้หนึ่งวันแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูเมนูต่อไปกันเลยนะครับก็การถอนเงินอ่าอันที่เป็นเหรียญก่อนเลยนะครับ ก็คลิกเข้าไปนะครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างสักหนึ่งอันนะครับผมก็อ่ ห้าดอลลาร์ก็ได้นะครับ ก็ห้าดอลลาร์นะครับรอสักครู่นะครับผมวันนี้ไม่รู้ทำไมนะครับผมเน็ตมันติดเหลือเกินนะครับ ก็ห้าดอลลาร์นะครับผมถ้าเราอยากจะถอนเงินนะครับเราต้องมียอดอ่าเหรียญให้ครบนะครับ ให้ครบตามที่เขากำหนดนะครับผมห้าดอลลาร์กี่เหรียญนะครับผมก็ทำตามเขาเลยนะครับ ก็การถอนเงินนะครับง่ายๆครับผมแค่กดที่ redeem เลยนะครับผมนี่เลยนะครับแล้วก็ใส่อีเมลครั้งเดียวนะครับแล้วก็กด redeem อีกครั้งนะครับแค่นั้นเองนะครับก็รอนะครับผมสำหรับคนที่ถอนครั้งแรกไม่เคยถอนนะครับ ก็รอลุ้นนะครับผมว่าเขาจะจับฉลากนะครับผมโดนเราไหมนะครับเขาสุ่มนะครับผม สุ่มลอตเตอรี่นะครับผมก็ถ้าโดนสักครั้งนะครับผมครั้งแรกโดนนะครับก็ครั้งต่อไปโดนตลอดเลยนะครับเขาจะทำอย่างนั้นนะครับผมก็สำหรับเจ้าแอปตัวนี้เลยนะครับเขาสุ่มจ่ายครับผม ก็ถ้าเราไม่อยากจับฉลากครับอยากจะเล่นต่อนะครับเขาเราไม่เคยได้สักครั้งนะครับก็อยากจะเล่นต่อครับลองเสี่ยงดวงดูนะครับ ก็ login นะครับผม login ให้ครบหนึ่งร้อยวันตามที่เขาบอกนะครับ แล้วเขาจะจ่ายโดยตรงเลยนะครับผมเข้าบัญชี PayPal ของเรานะครับเขาเราถอนปุ๊บเขาไม่จับฉลากนะครับแล้วเขาจะจ่ายให้นะครับ แต่ผมก็บอกไม่ได้นะครับผมว่าจ่ายจริงหรือไม่จริงนะครับแต่เขาเขียนระบุไว้นะครับผมภาษาอังกฤษนี่นะครับก็บอกว่าถ้าเรา login ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผมเขาจะจ่ายอ่าโดยตรงนะครับไม่ต้องจับฉลากนะครับผมก็ลองดูนะครับใครอยากจะเล่นต่อนะครับผมสำหรับคนที่เล่นแล้วไม่เคยได้รับเงินนะครับ ก็สำหรับผมนะครับ ผมก็ลบทิ้งแล้วนะครับผมไม่เล่นแล้วนะครับผมไม่เคยได้รับเงินเลยนะครับ อ่าผมเขาถอนไปนะครับผมจับฉลากไม่เคยโดนผมโดนโดนผมเลยนะครับผมก็ไม่รู้จะเล่นไปทำไมนะครับ ก็เขาคงขออะไรครับผมคงจะเข้าใจนะครับผมที่ผมบอกไว้นะครับผม ถ้าอยากจะถอนเงินนะครับผมแบบไม่ให้เขาจับไม่ให้เขาสุ่มนะครับผมก็ต้อง login ให้ครบหนึ่งร้อยวันนะครับง่ายๆนะครับผม login ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผมลองถอนดูนะครับว่าจะได้ไม่ได้นะครับผม ว่าจะจ่ายไม่จ่ายนะครับผมถ้าเรา login ไม่ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผมเรามียอดแต้มครบตรงนี้เลยนะครับเราจะถอนนะครับ ถอนได้นะครับผมแต่เขาสุ่มนะครับเขาสุ่มจ่ายนะครับผมเมื่อถอนเสร็จนะครับผมเขาจะเขียนว่ารออ่าจับฉลากครับผมรอนะครับผมรอดูว่าจะโดนไหมนะครับ ถ้าของใครไม่โดนนะครับผมก็จะไม่โดนตลอดนะครับผมเหมือนที่ผมบอกไว้อ่าต้นต้นคลิปนะครับ ถ้าโดนสักครั้งนะครับผมครั้งแรกนะครับผมถ้าโดนนะครับอ่าถ้าได้รับเงินนะครับผมก็ได้รับต่อต่อไปนะครับผมถ้าไม่เคยได้รับเลยนะครับผมก็หมดสิทธิ์นะครับ ผมว่าอย่างนั้นนะครับผมก็เดี๋ยวไปดูเมนูอันต่อไปกันเลยนะครับผมที่ถอนเงินอีกอ่าเมนูหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับ ก็ส่วนเมนูต่อไปนะครับก็อันนี้เลยนะครับวันนี้นะครับจะมาสองเมนูพอนะครับอันตรงนี้นะครับไม่ต้องไปสนใจมันนะครับผม ก็คลิกเข้าไปนะครับ ขั้นต่ำของเขาก็บอกไว้แล้วนะครับผมอ่าแปดสิบดอลลาร์นะครับผมจะถอนแปดสิบดอลลาร์ได้นะครับผมต้องมีอ่ายอดครบแปดสิบดอลลาร์นะครับผมถึงจะถอนได้นะครับผมยอด PayPal นะครับคนละเหรียญอ่ายอดเหรียญกับยอดอ่า PayPal ตรงนี้นะครับผมก็คนละอันกันนะครับผมก็มันมีอยู่บอกอยู่แล้วนะครับผมก็เหรียญก็ส่วนเหรียญนะครับยอดตรงนี้ก็ส่วนยอดตรงนี้นะครับผมแต่ส่วนมากนะครับผมสำหรับยอดตรงนี้นะครับ ถอนไปนะครับผมไม่เคยเคยได้รับนะครับผมสำหรับบัตรของขวัญ PayPal นี่นะครับน้อยมากนะครับผมที่ได้รับนะครับไม่ได้รับเลยก็ว่าได้นะครับผมสำหรับเมืองไทยนะครับ ชาวต่างชาตินะครับผมเขาจ่ายนะครับผมสำหรับยอดตรงนี้นะครับแต่เขาจะสุ่มจ่ายเหมือนกันนะครับผม ก็ถอนก็เหมือนเดิมนะครับใส่เมนูนะครับผมก็เออใส่อีเมลนะครับผมแล้วก็กดถอนได้เลยนะครับผม redeem เหมือนกันนะครับก็เหมือนกับเหรียญเลยนะครับผมถ้าอยากจะถ้าอยากนะครับผมอยากจะถอนจริงๆนะครับผมไม่อยากให้เขาจับฉลากนะครับก็ล็อกอินให้ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผม เขาจะไม่สุ่มนะครับแต่เขาจะจ่ายไหมอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับ ถ้าอ่าถอนแล้วนะครับผมแปดสิบดอลลาร์นะครับผมไม่เงินไม่เข้านะครับผมถ้าล็อกอินไม่ครบหนึ่งร้อยวันแสดงว่าเขาจับฉลากไม่โดนเรานะครับเขาสุ่มนะครับก็ไม่จ่ายให้เรานะครับผมก็สุ่มจ่ายนะครับ ก็บอกไว้เบื้องต้นแล้วนะครับผมการสุ่มจ่ายนะครับผมถ้าใครโดนนะครับผมก็ได้ตลอดไปนะครับผม ก็เล่นได้นะครับถ้าคนไม่โดนครั้งแรกนะครับผมก็ไม่โดนเลยนะครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับ อ่าสำหรับอ่าเจ้าแอปตัวนี้นะครับผมก็การถอนเงินนะครับถ้าอยากจะถอนแบบไม่ให้เขาจับฉลากนะครับผมไม่ให้เขาสุ่มนะครับ อยากจะถอนนะครับแบบไม่ให้เขาสุ่มนะครับก็ล็อกอินล็อกอินนะครับผมให้ครบหนึ่งร้อยวันดูนะครับ ลองถอนดูนะครับผมว่าเขาจ่ายไหมนะครับ แอปเขาระบุไว้อย่างนั้นนะครับผมก็ ผมก็ไปเปลี่ยนแปลงแอปอะไรไม่ได้นะครับก็ดูง่ายๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูอีกอันนะครับ อ่ามันไม่ได้นะครับอันนี้นะครับห้าร้อยดอลลาร์นะครับเดี๋ยวคลิกที่ห้าร้อยดอลลาร์นะครับ ก็นี่เลยนะครับผมห้าร้อยดอลลาร์นะครับผม เรามีเหรียญครบห้าร้อยดอลลาร์นะครับสมมุตินะครับก็ขอให้ล็อกอินครบอ่ายี่สิบสองวันนะครับจะถอนอ่าถอนได้ถอนได้แบบสุ่มนะครับผม ถ้าเราไม่ต้องการอ่าแบบสุ่มนะครับเราก็ล็อกอินให้ครบตามกำหนดครับผมหนึ่งร้อยวันแล้วก็ถอนดูนะครับ แบบนั้นนะครับผมคงจะเข้าใจนะครับผม ถ้าอยากถอนแบบสุ่มนะครับแบบให้แอปก็สุ่มนะครับก็ เหรียญครบนะครับยอดครบนะครับยอดครบตามกำหนดแล้วก็ล็อกอินครบช่องด้านล่างนะครับผม อ่าช่องด้านล่างล็อกอินครบตามที่เขากำหนดอ่าแต่ละเหรียญนะแต่ละยอดนะครับผม ก็ลองถอนดูนะครับผมแบบนั้นสุ่มนะครับถ้าไม่อยากให้เขาสุ่มก็คือล็อกอินให้ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผมถ้ายอดเราครบแล้วนะครับ แต่ล็อกอินนะครับผมจะนับได้นับได้นะครับผมหนึ่งวันนะครับต้องดูวิดีโอครบสามสิบวิดีโอนะครับผมจะนับนับหนึ่งวันได้นะครับ ก็วันนี้นะครับอธิบายเพียงเท่านี้พอนะครับผมก็คงจะเข้าใจนะครับผมก็ดูประวัติของผมได้ครับผมการถอนเงินนะครับนี่เลยนะครับผมไม่เคยได้รับเลยนะครับเพราะว่าเขาสุ่มครั้งแรกนะครับผมไม่เคยได้นะครับครั้งแรกไม่โดนนะครับผมครั้งต่อไปก็ไม่โดนนะครับอย่าหวังเลยนะครับผมสำหรับเว็บแอปนะครับผมแอปที่เขาสุ่มจ่ายนะครับ ก็วันนี้นะครับผมพอเพียง แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เข้าใจนะครับผมคอมเมนต์ถามมาได้นะครับผม ว่าจะถอนเงินจ่ายหรือไม่จ่ายบอกเลยนะครับผมว่าเขาสุ่มนะครับเขาสุ่มถ้าเราไม่อยากให้เขาสุ่มก็ล็อกอินให้ครบหนึ่งร้อยวันนะครับผมก็ทำยอดให้ครบนะครับผมจะได้หนึ่งวันนะครับผมนับวันได้นะครับผมสำหรับล็อกอินนะครับ ก็ต้องดูวิดีโอสามสิบวิดีโอต่อหนึ่งวันนะครับก็วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมใช้เวลาเยอะแล้วนะครับก็เจอกันใหม่กับคลิปหน้าสวัสดีครับ